การหยุดยิงในฉนวนกาซาระหว่างอิสราเอลและฮามาสเริ่มมีผลบังคับใช้แล้ววันนี้ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนเวลา เจ็ดนาฬิกาตามเวลาในกาซาหรือ สิบสองนาฬิกาตามเวลาในประเทศไทย สอง รถบรรทุกช่วยเหลือได้เริ่มเข้าสู่ฉนวนกาซาจากอียิปต์ประมาณ เก้าสิบ นาที หลังจากการหยุดยิงระหว่างอิสราเอลและฮามาสมีผลบังคับใช้ สาม ขบวนรถถังและรถหุ้มเกราะของอิสราเอลเดินทางออกจากฉนวนกาซาระหว่างการหยุดยิงชั่วคราวนี้ สี่ ชาวปาเลสไตน์ที่ลี้ภัยอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราวได้เดินทางกลับบ้านของตนทางตะวันออกของคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซา ห้า มีคำเตือนจาก ไอ ดี เอฟ ถึงพลเรือนในฉนวนกาซาห้ามมิให้เคลื่อนตัวไปทางกาซาเหนือแต่สามารถเคลื่อนตัวจากกาซาเหนือไปกาซาใต้ได้โดยใช้ถนนซาลาอันดินเท่านั้น หก ตัวประกันชุดแรก สิบสาม คนซึ่งเป็นผู้หญิงและเด็กจะถูกปล่อยตัวออกมาตอน สิบหกนาฬิกาตามเวลาในกาซาหรือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคืนวันนี้ตามเวลาประเทศไทย เจ็ด กลุ่มฮามาสจะปล่อยตัวประกัน สิบสาม คนจากฉนวนกาซาเป็นผู้หญิงและเด็กทั้งหมด และตัวประกันเหล่านี้มาจากครอบครัวเดียวกันและถูกรวมไว้ในพื้นที่เดียวกัน แปด สื่อต่างประเทศหลายสำนักรายงานอ้างเว็บไซต์ข่าวอัลอาราบีอัลจาดีดว่าฮามาสจะปล่อยตัวประกันชาวไทย ยี่สิบสาม คนอย่างไม่มีเงื่อนไขหลังจากอิหร่านเป็นตัวกลางเจรจาให้ ซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับข้อตกลงที่อิสราเอลและฮามาสตกลงร่วมกัน